สวัสดีครับ มื้อนี้ทางช่องซิวเดอะซีรีส์นะครับ ทิวเดอะซีรีส์พามาเบิ่งไฮ่นาเด้อครับเด้อ ตั้งแต่มาหว่านถิ่มไว้ก็บ่ได้มาเบิ่ง บ่ได้มาใส่ มาใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวครับ เบิดท่งเบิดนาใส่ปุ๋ยสอบเดียว บรรยากาศข้าวครับ แต่ว่าปีใดใส่ปุ๋ยหลายๆ ข้าวบ่งามครับ พอมาปีนี้ใส่ปุ๋ยสอบเดียว อู้ ข้าวนะโคตรงามเลยครับ คุ้มค่าอยู่ปีนี้ ราคาข้าวก็แพงอยู่ ก็คือสิพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเนาะครับเนาะ ปีนี้คิดว่านะ ผมว่าข้าวก็งามอยู่ครับ มันเป็นนำ สงสัยสิเป็นนำบ่ใส่ปุ๋ยหลายครับ เพราะว่าทุกปีใส่ปุ๋ยหลายแล้วก็ข้าวมันก็สิอยากอันนี้นะครับ มันเป็นจั่งใดดอกก็บอกบ่ถูก แต่ว่าปีนี้มาก็งามอยู่ครับ งามหูงามตาอยู่ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับ ฝากติดตามทางช่องทิวเดอะซีรีส์นำเด้อครับ ขี่ตะเว็นยามแลงกำลังสิตกครับ บรรยากาศงามๆ ถ่ายมาให้เบิ่ง